อย่างน้อยก็ไม่ได้หมดตูดโชว์แหละ <laughs> นี่ไงไก่แตกเลยโอ้ยหัวเราะต่อเนื่องครับเจ็บคอขึ้นทันที
คำเตือน เหมาะสำหรับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวช่วงนี้ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะพี่เป็ดก็จะเล่นหนักหน่อยนะเล่นตามใจฉันนิดนึงสนุกสนานกันไปนะครับเก็บเงินสะสมไว้ฉลองปีใหม่นะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกพี่เป็ดด้านล่างบ้างนะครับแล้วก็อืมพี่เป็ดจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะครับทั้งใน Messenger ทั้งในศูนย์กิจกรรมของเราทั้งหลายแหล่นะ ก็มันช่วงปีใหม่นะพี่เป็ดก็เดินทางไปไปมาๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปฉลองตรงนู้นตรงนี้บ้างนะตื่นมาก็ส่วนใหญ่ก็สลบ <laughs> ไม่ค่อยมีสติสตังค์หรอกอ่ะ วันนี้วันอังคารจะเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวพี่เป็ดจะเล่นให้ดูนะครับ ช่วงที่ผ่านมา ตามที่เราเห็นนะกระแสเพื่อนๆก็บอกมาทั้งในข้อความทั้งในคอมเมนต์นะ ค่อนข้างที่จะกอบโกยกันเลยแหละนะพี่เป็ดก็จะ หยอดกระปุกครับเก็บเงินไว้ฉลองปีใหม่ลองเล่นกันดูนิดๆหน่อยๆทุกๆวันนะสนุกสนานกันไปใครอยากได้ก็ลองเข้าไปลุ้นกันดูนะแต่พี่เป็ดไม่แนะนำสำหรับน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูนะฮะวันนี้อยู่ที่ทุน สามพันห้าร้อย ก็แบบ <laughs> อยากให้มันเยอะกว่าเดิมมาแหละนะเป็นโรคจิตจริงนะ ช่วงนี้คือต้องเลขสวยๆเนาะอากาศแทนที่จะเย็นขึ้นกลับ ร้อน <laughs> หน้าหนาวอะไรวะจะปีใหม่อยู่แล้วพี่เป็ดเลยแทนที่จะหายไข้เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วเจ็บคอ หายใจไม่ค่อยออกวิงเวียนศีรษะอยากจะอาเจียนไม่ใช่เป็นโควิดมาแล้วเหรอ <laughs> เล่นตั้งแต่นี้นะฮะ เหมือนเดิมพี่เป็ดไม่ได้เล่นอะไรเปลี่ยนแปลงมาเลยนะ เปลี่ยนแต่ทุนอย่างเดียวเวลาเล่นก็พยายามจับเวลาเดิมหรือไม่จำเป็นต้องเล่นพร้อมพี่เป็ดก็ได้นะพี่เป็ดเล่นมันเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงใช่ไหม ก็มันเป็นเวลาที่พี่เป็ดแบบว่าว่างแล้วก็ค่อนข้างที่จะถนัดแต่เราไปเล่นช่วงไหนแล้วเราได้แล้วก็เล่นแค่ช่วงนั้นนะฮะง่ายๆไม่ต้องมาตามเป็ดตามพี่เป็ดทุกอย่างเนาะ ไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยนะตามปกติห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ย พอมันได้เนี่ยนะบางทีแล้วก็ปรับขึ้นไปเลย แต่ว่าอย่าให้มันต่ำกว่าห้ารอบนะเพราะว่าบางคนถามหลายครั้งนะ จัดไปจัดไปจัดโอ้โห อะไรวะเนี่ยอ่ะถือว่ารอบแรกนะไหว้ครูนี่ไงโอ้ยเอาแปะมันลงตอนสิบห้าบาทเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยสิบแปดเอาสวยงามครับแปะลงมา เขาจะเรียกว่าอะไรอะลงมาอวยพรนะไฉซิ่งเกียเรา <laughs> เอาเข้าไปดูกันต่อลุ้นต่อขอเถอะวันนี้คิดถ้ามาขนาดนี้คิดว่าต้องลงสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ พี่เป็ดว่ามัน สนุกนะถ้ามันเจอหน้าแบบนี้แต่แรกๆเลยพวกเนี้ยนานๆทีหลังๆเจอบ่อยนะเพื่อนๆเจอบ่อยไหมมีใครบอกน้องนะที่มาคอมเมนต์ทุกวันช่วงนี้ผมได้วันละพันทุกวันเลย ก็ได้มันก็ดีนะเก็บเก็บทุนไว้อย่าเอาไปเล่นจนหมดนะครับเนาะส่วนสล็อตที่เป็นของพีจีอะมั้ง มีน้องกระต่ายใช่ป่ะต้องคิดชื่อกันก่อน <laughs> เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดชื่อแล้วหัวจะแตกนะ ก็บอกว่าช่วงนี้ไปปั่นพีจีอยู่ไปไปมามาเท่าทุน <laughs> พีจีก็แบบว่าบวกก็บวกกระจัดกระจายฮะแต่ช่วงไหนเขาดูดก็สูบไปเลยนะใครเคยเล่นก็จะพอรู้นะพอเดาทางออกส่วนพี่เป็ดไม่ไปไหนแล้วครับอยู่กับไฉซิงเอียนี่ <laughs> เล่นแต่ไอแมวนี่แหละครับ เล่นวันละนิดๆหน่อยๆพอนะเล่นแบบ ยังไงอ่ะยิ่งเล่นเยอะพี่เป็ดก็เตือนทุกวันทุกครั้งนะเพราะบางคนก็เพิ่งมาดูใช่ไหมยิ่งเล่นเยอะยิ่งยิ่งเสียเปรียบเขานะฮะสำหรับการเล่นเกมสล็อตนะครับคราวนี้ก็มาลุ้นดูพี่เป็ดคิดว่าจะขึ้นไปที่ bet ห้าสิบหาจังหวะ ค่อยๆลุ้นหายใจ ช่วงนี้สมองค่อนข้างที่จะกลวงนะพี่เป็ดนะ ฉลองเยอะมาหน่อยนะขึ้นห้าสิบไปเลยแล้วกัน กะว่าลงดอกเดียวเพราะว่าเอาแปะลงมาหลายหน้าแล้วแต่ <laughs> ดูแล้วไม่ได้อึดเลยครับรอบเดียวอยู่เลย มันจะลงไหมเนี่ย <laughs> มาแบบมาหลอกเราบอกว่าแปะ อุตส่าห์ตั้งทุนเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะเมื่อวานสองสองหนึ่งเก้าใช่ไหมวันวันนี้ ก็อ่ะเผื่อเข้ามาแล้วไม่ทันดูพี่เป็ดก็จะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างทุกวันนะวันนี้วันอังคารเมื่อวานสองสองหนึ่งเก้านะเอาเศษๆจากในพอร์ตนะมาแทงวันนี้กะว่าจะแบบปั้นให้มันสวยงามจากทุนสามพันห้าเนี่ยนะ ก็ลองดูกันไปครับ ลุ้นเอาใจช่วยพี่เป็ดหน่อยแล้วกันเนาะว่ามันคือ เป็นโครงการส่วนตัวเล่นให้ดูมั่วๆกับพี่เป็ดผู้ไม่มีสาระอะไรเลยจัดไปจัดไปโอ้ยมาแล้วเว้ย นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ โธ่ไผ่กวนอิมของเรา คือถ้ามันมีไผ่กวนอิมอ่ะอย่างที่เห็นพี่เป็ดเล่นทุกวันนะไปย้อนย้อนดูถ้ามันมีลงมาแบบเมื่อกี้นะ กับอีกอีกแบบหนึ่งก็คือพอมันให้เราลุ้นให้มันอึดให้ให้อึดๆแล้วแล้วมันจะมีแมวตามตูดตัวหนึ่งมักจะเข้า ต้องต้องหมุนไปก่อนแต่อย่าให้ทุนหมดนะถ้าทุนจะหมดอาจจะออกก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่ารอแต่มันหมดนะ พยายามเล่นให้เสียให้น้อยที่สุดนะ ต้องระวังระวังหน่อยนึง อ่ะมาต่อสูตรหายใจรอบที่สองครับดูซิจะได้หรือเปล่าขอลุ้นหน่อยคือได้ลุ้นมันก็มันก็มันแล้วอ่ะ แบบแต่อันนี้มันห่างไปนะแปะนะ <laughs> หายไปไหนวะ เอา ลงมาให้ได้ปั่นจนมันจะลงทุนมาขนาดนี้แล้วเพราะว่าถึงจะลงทุนไปอย่างที่เห็นนะพี่เป็ดเล่นตอนทุนพันหนึ่งเก้าพันแปดพันเนี่ยมันก็ลดลงไม่เคยเกินสามพันเลยสักทีนะใช่ไหมสังเกตดูไหม แต่พอไปทุนห้าร้อยพันหนึ่งมันเหมือนกับมันตึงๆ <laughs> เหมือนกับทุนมันไม่ทันนะ คือถ้าหมุนไปเรื่อยๆยังไงยังไงมันก็ลงให้เรารอบหนึ่งอยู่ดีเนาะ อ่ะลุ้นต่อไปครับจัดไปสักรอบหนึ่งอ้วนก็ไม่ลงเลยนี่ปล่อยปล่อยให้พี่เป็ดรออารมณ์ค้างอยู่ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแปะเลยมันมันดูแห้งจริงนะได้อึดๆไปสองครั้งเองใช่ไหมตั้งแต่กดมา เฮ้ยนี่ไงจัดไปจัดไป โอ้โห ก้อนทองไก่กวนอิมเกษตรตังในกระเป๋า <laughs> อะไรวะ เอาลุ้นต่อ ไม่ยอมครับก็ช่วงนี้ คิดเลยว่าเป็นช่วงกอบโกยอะอาแปะแจกค่อนข้างที่จะปล่อยนะฮะมันไม่ใช่เกมอาแปะเกมเดียวมั้งเกมอื่นที่เป็ด ไปถามเพื่อนดูเขาก็ไปได้ที่เกมอื่นมานะไปเล็งเกมหนึ่งอยู่ในไอ้สล็อต พี จี อ่ะที่มันยิงธนูยิงธนูอ่ะเพื่อนเล่นให้ดูครับแตกกันแบบพี่เป็ดจะเป็นลมเลยมันมันมันได้อะไรเยอะขนาดนั้นแต่พี่เป็ดยังไม่เคยเล่นนะถ้าไปเล่นเดี๋ยวพี่เป็ด เทสมาให้ดูนะอาจจะอัดอัดมาให้ดูแต่วันนี้หลังจากที่ลงคลิปเสร็จพี่เป็ดก็คงเดินทางไปฉลองต่ออีกเล็กน้อยเนาะการตอบคอมเมนต์อย่างที่บอกไปนะครับอย่ามาน้อยใจอย่ามาว่าพี่เป็ดนะ ตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมาตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะนิดๆหน่อยๆแต่ช่วงนี้อาจจะมีถึงขั้นช้ามาก <laughs> ข้ามคืนเนี่ยอย่าว่ากันเลยนะเพื่อนๆอยู่บ้านก็อย่าลืมฉลองให้สนุกสนานนะทิ้งระยะห่างระวังข่าวเรื่องโควิดด้วยนะโอ้ยลุยรุนแรงมากฮะขนาดอะไรนะเมื่อวานพี่เป็ดดู ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ติดโควิดมาแล้วนะ นู้นเอาไปปล่อยให้ไม่ได้ใคร อนุทิน เออ เขาจะเรียกอะไรอะกระทรวงสาธารณสุขอะ ก็ถึงขั้นต้องกักตัวสิบสี่วันเลย <laughs> โอ้โห นี่ก็แบบว่า จะเรียกว่าอะไรเจ้ากระทรวงอะพี่เป็ดก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องข้าราชการอะไรเท่าไหร่นะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ก็ ขนาดแทนที่จะแบบอืมไม่พูดดีกว่านี่มาลุ้นต่อดีกว่าโอ้ยเพลินเจ็ดสิบห้าบาททุนจะหมดแล้ว <laughs> ไปอะไรเนี่ยโควิดไม่เป็นมงคลเลย พี่เป็ดช่วงนี้หายดีแล้วนะก็กลัวตรงที่แบบอากาศมันกลับมาอุ่นอีกแล้ว ตอนแรกก็มีแบบเจ็บคอมีอะไรช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะเป็นเป็นหายตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วครับฟังจากน้ำเสียงได้ <laughs> พูดจนลิงหลับอ่ะดูกันต่อไปครับ <laughs> มาแล้วเว้ย ตุงแช่เว้ย จัดที่เบ็ดเจ็ดสิบห้าได้อีกไม่กี่ทีทุนจะหมดแล้วนะเพราะว่าถ้ากดสิบทีก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ลุ้นได้อ้วนเลย โอ้ยขอเจอหน้าหน่อยเถอะวันนี้ได้ทุนคืนก็ยังดี <laughs> ขอลองนะครับอุตส่าห์ทำใจดีสู้เสือ เอา ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงบ้างอ่ะคนที่มาคอมเมนต์พี่เป็ดน่ะ ที่แบบว่ามีข่าวเยอะๆหนักๆอย่างอย่างระยองก็เหมือนกันนะที่ระยองนี่พุ่งพรวดเลยนะ ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่บ่อนครับมันเป็นโกดัง <laughs> เออ มันเป็นโกดังที่สวยหรูมากนะพี่เป็ดไปแอบดูในรูปมาติดวอลเปเปอร์มีปลั๊กไฟมี <laughs> ยายแบบ มันไม่น่าจะเอาไปเก็บของนะมีแอร์ด้วยนะ โหมันเป็นโกดัง อ้าวหัวเราะกันไปแบบพี่เป็ด หลังจากหัวเราะคงจะร้องไห้แหละสามพันห้าแล้วแปดร้อยเก้าสิบ <laughs> ตายแล้วเอ้ย สงสัยจะแบบ ออกอาการเจ๊งโชว์แล้วครับไม่ได้เสียไม่ได้หมดตูดให้เพื่อนๆดูนานแล้วน่าจะเป็นคลิปประจำสัปดาห์เลยครับวันนี้วันอังคารจัดไปจัดไปโอ้โห กูว่าไม่รอดแล้วแหละ โอ้ยตายแล้ว เล่นผิดวันเปล่าวะเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็สูบมาเยอะ อาทิตย์ก่อนก็สูบมาเยอะ แล้ววันอาทิตย์พี่เป็ดไม่ได้เล่น เฮ้ยจัดไปจัดไป โอ้โหหน้าแปะ อุ้ยได้แปะได้ได้ทองหลายก้อนเลย อุ้ยพี่เป็ดนึกว่าช่องสองมันไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ดูว่าเป็นหน้าแปะมา อุ้ยได้ทองสี่แถว ทุนขึ้นฟื้นฟื้นฟื้นจัดไปจัดไปจัดไปโอ้โหอะไร โอ้ไม่มีไผ่กวนอิม ออกอาการแบบ หมดแรงไงก็ไม่รู้ รู้สึก เป็นคนเหมือนกำลังจะล้มละลาย <laughs> อ่ะ เอ้ยอ่ะได้มาเยอะแล้วถ้ามันจะเสียพี่เป็ดก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มันทุกเม็ดช่วงนี้ <laughs> แต่มันเป็นเกมที่สนุกนะ ถ้าพี่เป็ดหมดตูดก็อย่ามาแซวกันแล้วกันนะ เหมือนอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้โกแก่มันทุกเม็ดเนี่ย คือได้ลุ้นอยู่ ลุ้นเหมือนจะแพ้แต่ก็มีก้อนทงก้อนทองมา ลงมาช่วยอยู่นะเมื่อกี้นะ ก็ว่าไหมก็สนุกดีนะ แต่แบบบอกจริงๆก็ตอนนี้รู้สึกติดๆแล้วแหละ เหมือนจะหมดตูด <laughs> อาการถ้ามันเหลือห้าร้อยพี่เป็ดหยุดเลยนะ ขอร้อง <laughs> เออวิ ถ้าลงที่เบ็ดเจ็ดสิบห้าดูซิว่าทุนพี่เป็ดจะทันหรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย นี่เลยสัญญาณครับ มีข้อความเข้าแบบนี้พี่เป็ดชอบได้ตังค์เว้ย เอาละกูมีกำลังใจแล้ว สังเกตมานานแล้ว แบบเหมือนจะมีอะไรมากีดขวางทางรัก นี่ไงจัดไปจัดไปโอ้ยมาแล้วเบ็ดเจ็ดสิบห้า ขอทุนคืนเถอะแปะนะ ได้กำไรเท่าไหร่ เล่นอีกนิดหน่อยพี่เป็ดก็คงหยุดแล้วแหละ อย่าไปเล่นเยอะ อย่าไปเล่นหนักฮะ ยิ่งหมุนนานยิ่งจะแพ้เนี่ยทุนเกือบหมดแหละ เหลือเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทแปดสิบหกบาทเนี่ยนะ ลองลุ้นดู ถ้าลงแบบนี้เราต้องการคูณร้อยเลย นี่ไงยันมาเต็มแถบเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟื้นแล้วเว้ยเจ็ดสิบห้าเว้ย เอาแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยก็ห้าพันพี่เป็ดจะได้ทั้งทุนคืนแล้วก็กำไรนิดหน่อย แล้วก็รีบถอยเลยฮะ เพราะน่าจะหมุนเกินสิบนาทีไปแล้วนะ พี่เป็ดพยายามที่จะทำคลิปให้กระชับขึ้นนะฮะ ในช่วงปีใหม่นะ เพื่อที่จะประหยัดเวลาขึ้นทุกๆคนน่ะนะ ก็ไม่ต้องมาดูพี่เป็ดนานมาก แต่ว่าเอาให้มันขำก็พอ ไม่มีสาระอะไรหรอกครับ หมุนให้ดู พยายามจะลงคลิปให้ทันเที่ยงหรือบ่ายหนึ่งนะ เพราะบางคนที่อยากเข้ามาเล่น จะได้ไม่ต้องไปแบบลงทุนเสี่ยงดูเอาเองว่าดูสิสถานการณ์อาแปะจากพี่เป็ด โอ้โหไก่แถว ทำไมไม่มีตรงกลางสักตัววะ โอ้โหแปะ จริงๆมันต้องได้ไม้ละเจ็ดร้อยห้าสิบนะเฉลี่ยนะ อันนี้ยังไม่เห็นเลยด้วยเนี่ยสองพันกว่า เอามีลุ้นอยู่นะเหลือสี่ไม้ อยากให้มันสักห้าพันเนี่ย อย่างน้อยก็ไม่ได้หมดตูดโชว์แหละ <laughs> นี่ไงไก่แตกเลยโอ้ยหัวเราะต่อเนื่องครับเจ็บคอขึ้นทันทีสี่พันแปดสี่พันหก <laughs> ตาถั่วเว้ย อ่ะ เฮ้ยมันต้องถึงห้าพันนี่เหลือตั้งสองไม้นะเนี่ยถึงแล้วเนี่ยอุ้ย ฟื้นเลยครับเกือบจะหมดแล้วเหลืออีกประมาณสิบยี่สิบไม้สุดท้ายที่ทุนเราจะหายไปหมดนะ ต้องขอบคุณอาแปะเข้ามาให้ทุนมาสองรอบนะตั้งแต่เบ็ดสิบห้าเลยนะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทรวมกับอันนี้อ่ะตีไปหยวนหยวนห้าหกหกพันห้ามั้งประมาณเนี้ยใช่ไหม หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเว้ยพี่เป็ดเก่งคณิตศาสตร์แล้วเว้ย <laughs> หมุนต่อไปครับหักทุนหักกำไรแล้วเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยทุนพี่เป็ดสามห้าใช่ไหม สามห้าถ้ามันเหลือหกพันพี่เป็ดก็จะได้กำไรแค่สองพันห้าแต่ก็ดีหมดโสดแล้วเนาะโอ้เป็นการหมุนโหดมากเออเมื่อวานนี้มี น้องผู้หญิงคุณน้องๆหรือคุณอะไรนะพี่จำพี่เป็ดจำชื่อไม่ค่อยได้อย่าว่ากันเลยนะเพราะว่ามีหลายคนนะเขาบอกว่าอุ้ยวางทุนไปพันหนึ่งหนูบวกเป็นหมื่นเลย <laughs> วิเป็ดแม่งลงทุนเป็นหมื่นได้หลักพัน โอ้ยทำไมไม่มาลงทางนี้บ้าง อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าขาช็อตแบบแตกระเบิดระเบ้อเวอร์วังนี่มันไม่มีเลยนะ ลุ้นกันต่อไปอ่ะ วิ สงสัยพี่เป็ดจะไปจอดหารันเวย์แล้วลงที่หกพันนี่แหละเลขสวยๆครับด้วยความเป็นโรคจิตของพี่เป็ดนี่นะกด แก้เคล็ดด้วยการกดมาทางบวก <laughs> แล้วกดลดเลยมันชอบเสียตังค์ไง นี่ไงโอ้ไม่ได้ผลว่ะโอ้ยแต่ใจร้ายให้แต่ประทัด เทศกาลปีใหม่ก็ อากาศอาจจะเย็นลงนะวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมส่วนใหญ่นะที่พี่เป็ดเคยเห็นช่วงปีใหม่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง มักจะอากาศเย็นเพราะฉะนั้น ดูแลใส่เสื้อผ้าหนาๆนะถ้าออกไปนอกสถานที่เลี่ยงพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะพี่เป็ดก็จะดูด้วยเหมือนกันกลัวเหมือนกันนะไอ้โควิดเนี่ย มันแบบมันมองไม่เห็นไงใช่ไหมอ่ะ น่าจะเป็นไม้สุดท้ายอุ้ยแถมแถมกดไม่ได้โอ้โห ได้อะไรวะเนี่ยอ่ะ พอแล้วครับหกพันได้กำไรเท่านี้พี่เป็ดถอนแล้ว ออกเกมไม่ต้องไปเล่นเยอะนะเล่นเอาสนุกสนานขำๆไปยิ่งกดบ้าๆบอๆพี่เป็ดว่ายิ่งได้เพราะว่ามีคนเคยเล่าให้พี่เป็ดฟังเขาบอกว่าคนที่จะเล่นพวกนี้ได้นะมันต้องเป็นคนแบบบ้าๆคนชั่วๆ <laughs> ไปทำบุญมันไม่ได้ต้องต้องแบบ ประมาณว่าแบดบอยหน่อยนึงเลยวันนี้อ้าวได้ตังค์ก็ถอนครับอย่าไปเล่นเยอะดูแลสุขภาพกันด้วยพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะช่วงนี้ไปแล้วครับบายบาย โกแก่มันทุกเม็ดไปซื้อถั่วมาแต่ได้มัน
อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ